ນີ້ ປາ ເປີທີ່ຫົວ
ไถฮดปั๊บ
ครับ
หน้าไม่ฟง
ໄປໄທຈົນບໍ່ຟິນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄັນບໍ່ໄດ້ໄຖ.
ໂຕ ນີ້ກໍເປັນການໄປໄຖນາມື້ທີສອງ ໄປເຖີດ ເຫັນວ່າກັນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ <laughs> ຕົກເລີຍສວຍ ກ້ອງວິດີໂອ. ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວໃໝ່ເນາະທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ກໍຈະເປັນມື້ທີສອງ ໄປໄຖນາ ຮັບຈ້າງ ແບກກະຕຸກນ້ຳມັນໄປເນາະນີ້ກະ.
ອໍ ຄ່ອຍໆ
<laughs> ຕອນນີ້ນະຄັບ ກຳລັງໄປໄຖນາເນາະທຸກຄົນ. ສະບຽງອາຫານ ໃນແກັດເນາະ.
ได้ มันยังบ่ละเอียดอยู่ รถไถมันคักเหรอ
ลำเดรเจน
พ่อกูว่าให้หรอ
ได้แล้วนุกนี่ ปลาซูเปอร์ที่หอด
ไถฮดก่อน
ครับ
ฮดหน้าไม่ฟง
เปลี่ยนโบกะหรี่ของเธอไว้ เอาไปเกยส้นตีนอยู่นะ
ตัวนี้แกงคักก็ตัวดำเลย
เนี่ย
มันช่วงไหนนะ
หนักวัน
คักมันน้อย
หนักอยู่
เอ็นเนาะ มาใช้
เขียว ของหัวหน้า
รู้สึกว่ากล้องอันนี้คือว่าเริ่มหนักแล้ว
ก็เพิ่นเว้าอยู่บ่ได้ใช้ตลอดเพิ่นเฮ็ดแต่บ้าน เฮ็ดจับคลิปนะ เฮ็ดคือว่าหนักอยู่ได้ออกได้ว่าอยู่
ได้ปะ
เอาได้ว่าลองเอาคลิปนะ ยับคลิปแล้วก็เอามือเฮ็ดแต่บ้านนี่ย่างไปเบิ่งเอาวะหนักเราวะ นักขับเค้กมันเนาะ
ลองเบิ่งไอ้นุก
ยับคลิปแล้วก็เอามือเฮ็ดคือบ่เบ้เลย
ไว้จะได้ไฟเบิด สโลแกนมื้อนี้ ถึงแค่ไอลืม
เมื่อยเมื่อยเมื่อย แค่ฟันก็เหลืองเหลือง
ใครง่ายๆบ่เบิ่งเคย ตัวอย่าไปพับขึ้นแล้วกูพับ
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวตอนนี้
กูบ่ได้หนักบ่ได้ไม่เฮ็ดเอา
ว่าแต่บ่ได้หนัก
มันเบิดมันขยโยกสินะไม่ยาวโพด
มันอยู่จำๆไปเท่ากะ
บ่ได้หนัก กูกุ้มก็ไหว
อย่ามา นี่บุนักลมเนี่ย
อันนี้มันขยโยกขยโยกขยโยกอยู่
โอเคเนาะจุดหมายปลายทางอยู่บอนที่ไทยฮุด
มันดอกมันนั่งมันติดเข้าใกล้ไปก้อนไม้
โอเคเนาะทุกคนเดี๋ยวไปพ้อกันบอนไทยฮุดเลย เอาสู้กันเลิกเลยสู้
วัดสิครับวัยรุ่นวัดสิครับ
นี่ก็นำโอยมาเด้อพี่น้องเอ้ย
เอา
เหมือนเราง่ายๆก็ได้เลย
บ่แม่นลงกว่าคืนนี่บ่
ว่าคืนนี้นี่นะ คืนคือไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ ก็แต่เพลงมันไม่เกิน
ไปกันต่อ โอ้ ขับมาแล้วเพื่อสิฮอด เครื่องทาง โอเคนะทุกคน ซึ่งตอนนี้ก็มาฮอดนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน เอาเครื่องขึ้นมาไว้อยู่เถียงเนาะ เดี๋ยวพวกหมู่พวกทีมงานเขากำลังไถท่าเนาะตอนนี้นะ นี่เนาะ มื้อนี้น่าจะแล้วอยู่บ่มื้อนี้ ยังโคกโนนโตหั่นกับไฮ่ใหญ่สี่ไฮ่เนาะทุกคน อันนั้นก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์เนาะทุกคน เอามาไถรับจ้างฮับเหมาเนาะ มากันสี่คนเนาะทุกคน สามสี่อ้ายน้องนี่ละ เพราะว่ามีแต่พี่น้องเดียวกันเนาะทุกคน นี่ก็สองคนนะ กำลังไถเนาะ เอาผู้หนึ่งเอาดินขึ้นคัน บรรยากาศครึ้มๆ เนาะทุกคน ตอนนี้ก็พอดีไถนาก็บ่เมื่อยเนาะ นี่เป็น
โพสต์สำหรับ
บ่ไหวแล้ว
โอ้ มึงอย่าลง
บอกแล้วว่าอย่าลง อย่าลง บ่าวหนุกเห็นรถข้าแล้ว
เอาเบิ่ง เบิ่ง เอาเบิ่ง เอาดู เอาดู ลงมาไทย อยู่รถ มีว่า
ໜ້າດິນລົມ ຊົ່ວໆລົງເລີຍ. ແລ້ວລະ ໂທດແລະ ຂະໜາດເພິ່ນຄານ. ເມື່ອຍບໍ່? ມາຊິປ່ຽນບໍ່? ນີ້ ໜ້າດິນລົມເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເປັນທີມງານໂຕປ່ຽນເນາະ.
ประมาณ2 นาทีเด้อให้เห็นกูนำเด้อ ให้เห็นรถไถนำ
ได้แล้ว
แดงหมดเลย
<laughs> ตอนนี้ก็เปลี่ยนตัวแล้วทุกคน
แต่ไหนก็เอารถดุดมาเบิก
เบิกให้ได้
รถดุดก็เป็นของตัวเองละ
พอแล้ว พอแล้ว
พอแล้ว ยอมแล้วดิ
น้ำมันหลาย
หลายบ่หลายก็คำ ส่ำนี้ก็เหลือกินแล้ว
เป็นขายอะไร
เออถ้าจะกินให้แล้วเลยแล้วอ่ะ
เจอแล้ว
หลายให้แล้ว
เอาเงินแล้ว ตอนนี้ก็ใกล้สิเที่ยงแล้วจักโมงแล้ววะ หากะ8 9เนาะ
เงิน
9โมง
9 โมง7 นาที
50กว่าแล้ว58
เอาไทยมาแต่ชั่วโมงกว่า
เออ10 โมง4 นาทีอะสรอ อย่างเงินที่ว่าเก้าเลย
นี่
โมงที่คาดโมง
ตามสากลได้นี่ ที่6
มองคุณเอาไว้กว่าประมาณ2 3วัน
โมงเพราะว่าโมง
หัวหน้ามาโกนงานได้มื้อนี้
โอ้ยไปเบิ่งได้ตำจงตำแจแล้ว
ลงให้ใหญ่บ่รอบนี้ โอ้ นุกบ่ใครแล้วนะนุกบ่
ไอ้ ไอ้
พูดอะ
อ๋อ
วัน
ใครเปิดหรือได้ยายก็
คิด ว่าสิลงให้นั่นนะขึ้นให้ถึงโหลดลงมา
ใครเปิดแล้ว
บ่เมื่อยปานใดเนาะหลายคน หลายคนหลายคน
เฮ้ยไทยแล้ว
โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ อยากกินข้าวกินน้ำลงมาไถตอนเที่ยงเนาะ หากไถได้สองไร่ใหญ่สาม ไร่ใหญ่ทั้งตอนเช้า <coughs> มันก็เป็นบ่ไทยเนี่ยนี่ มันจะบ่ติบ่
ใช่เลย
แบบนี้ บ่เกินบ่เกิน
ตาแดงลิ้นน้ำ หาเงินไปซื้อสโลมเนาะ
<laughs> เอาเงินรับจ้างในหน้าไปใส่ซื้อสโลมใส่ เป็นดินแดงเอาไหม
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ที่ตมแล้วพี่น้อง น้ำบ่มีติดตีน ใช่เขาไปอยากได้ ท่านผู้ชมก็นั่งเบิ่งอยู่ หายไงเนาะ ไทยคนละครึ่ง4 คน ผู้ไทยผู้ไทยสวยซ้ำ ไทยโอโนมีน้ำมันติดตีน ไปไทยจนบ่ฟินเนาะพี่น้อง คันบ่ได้ไทย มื้อนี้ก็พบกับบ่าวใหม่ Channel ฝนก็กำลังสิตกเนาะ ฟ้ามืด ท่านผู้ชมก็สองคนนั่งเบิ่งอยู่ บ่ได้เฮ็ดหยังสองคนนี่นะ นั่งเบิ่งตั้งแต่เช้า พอเท่านี้ก็เนาะมื้ออื่นพบกันไหมมื้ออื่นสายมาคือบ่เฮ็ดให้ครบเลยวะ
จังว่านะนั่นนึง
เอ้ยอ่านนึงกูได้ลงมือนะก่อน
โอเคทุกคนตอนนี้ก็ไถ ให้นี่เป็นที่
เด็ดไปได้3แล้ว
3ไร่ยัง
ให้ละเฮกตาร์นะพี่น้อง
ฮอดบ่เฮกตาร์
ให้ละ3ไร่
อันนี้3ไร่
ประมาณ2ไร่ไป
อันนี้ เนี่ยหันบ่
เท่าที่หัวไป ประมาณ2ไร่ไป
อย่างอีไร่นึงเนาะทุกคน มื้ออื่นน่าจะแล้วไร่นี่
ไร่หนึ่งก็มัน40เมตร40หรือ30เมตร
โปรดติดตามตอนต่อไปค่ำมืดตื่นตาแล้วเราจะได้ทำการเดินทางกลับบ้านเนาะทุกคน
มื้ออื่นพบกันไหม มื้ออื่นพบกันไหมกับบ่าวใหม่
ลุงแต่
Channel
ยก
ฮะ
ลุงแต่เลือกไว้ให้ใหม่หน่อยๆแน่ใหม่ซ่อนขั้นนำ
เดี๋ยวนะ
อีหยังเลยน้อยๆ
เออ
เอ
โอเคเนาะทุกคนเดี๋ยวพ้อกัน
อมื้ออื่นจังไว้ให้น้อยพอ
<laughs> ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เนาะเดี๋ยวพ้อกันมื้ออื่นคือเก่า
บ่อยากลงน้ำในหนาวไปนี่นะ
<laughs> ทางอันที่ไทยแล้วว่ะ